สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการจอดเทียบฟุตบาทนะครับโดยการนะครับเราวิ่งเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ไปจอดเทียบฟุตบาททางฝั่งซ้ายมือนะครับโดยที่บริเวณฟุตบาทเนี่ยนะครับก็ไม่มีรถจอดหรอกนะครับก็จะมีพื้นที่โล่งๆนะครับแต่เป็นฟุตบาทโดยที่เป็นฟุตบาทเพียวๆเลยนะครับไม่มีเส้นนะนะครับวิธีการกะระยะเราจะกะยังไงนะครับวิธีการดูว่า ช่วงไหนเราจะเลี้ยวได้ช่วงไหนเราจะหักพวงมาลัยได้นะครับมีวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับไปดูกันเลยครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับเวลาผมจอดเลียบเข้าฟุตบาทนะนะครับโดยที่ไม่มีเส้นนะเป็นฟุตบาทเพียวๆเลยนะนะครับเป็นฟุตบาทยกสูงจากพื้นขึ้นมาเพียวๆเลยนะครับเวลาที่ผมจะวิ่งเข้าไปเทียบนะครับวิ่งเข้ามาปุ๊บวิ่งตัดเข้าไปปุ๊บแล้วไปเทียบนะนะครับ ผมจะใช้ หลักอย่างนี้นะครับโดยส่วนตัวผมนะนะครับผมก็จะมาแนะนำอันนี้เป็นทริคส่วนตัวผมนะครับผมไม่ทราบว่าท่านอื่น จะมีทริคยังไงอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่นี่คือทริคส่วนตัวผมนะครับผมจะใช้แนวเส้นนี้นะครับนี่นะครับตรงสีขาวนี่นะครับเนี่ยตรงที่เป็นส่วนที่สูงขึ้นจากพื้นไปถึงพื้นด้านบนของฟุตบาทนะนะครับนี่ครับแนวนี้นะแนวนี้แนวนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นแนวนะครับในการวัดกับพวงมาลัยผมนะนะครับผมจะวิ่งมานะครับผมจะวิ่งมาทางฝั่งฝั่งฝั่งนี้ตรงถนนนะแล้วก็หักหักเข้านะครับตอนที่ผมหักเข้าเนี่ยนะครับผมจะให้แนวฟุตบาทตรงนี้นะครับ ชิดอยู่เอ่อชิดอยู่เหนือ เอ่ออยู่เหนือพวงมาลัยผมอยู่ประมาณประมาณนี้นะประมาณคืบหนึ่งประมาณนี้นะครับเผื่อวงเลี้ยวนะนะครับ พอเราเอ่อพอเรากะระยะว่าเออแนวฟุตบาทตรงนี้นะครับเหนือ เอ่อประมาณพวงมาลัยอยู่ช่วงประมาณ สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาช่วงนี้นะอันนี้คือ สิบสองนาฬิกาใช่ไหมครับมันจะอยู่แถวๆนี้ครับมันจะเฉียงแถวๆนี้นะครับเราก็เลี้ยวเข้าไปครับนะครับเลี้ยวแล้วก็ค้างไว้นะครับ แล้วเราก็หมุนพวงมาลัยคืนนะครับคืนแล้วก็ให้รถคือลักษณะรถจะวิ่งมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ หักเลี้ยวออกไปนะครับก็คือจะเป็นโค้งอย่างนี้นะครับแล้วก็หักเลี้ยวออกไปอย่างนี้นะครับ เราจะให้นะครับฟุตบาทนะครับอยู่ราวๆประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของพวงมาลัยนะนี่นะครับประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะนะครับแล้วก็เราจะรักษานะครับด้วยการนะครับมองกระจกมองข้างนะครับให้ตัวถังขนานไปกับฟุตบาทนะครับ เราก็จะเมื่อตัวถังขนานไปกับฟุตบาทปุ๊บอ่าเราก็ มั่นใจแล้วว่ารถเราขนานกับฟุตบาทเราก็จอดนะครับทีนี้นะครับเรามาดูสถานการณ์จริงครับว่าเป็นยังไงนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ สถานการณ์จริงนะครับเราก็ จะเดินหน้าเข้าไปนะครับแล้วก็ เสียบเข้าไปนะครับเสียบตรงฟุตบาทนะนะครับอ่าทีนี้เวลาเดินไปนะครับเรากะว่าเราจะเสียบเข้าตรงไหนแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยนะครับ หมุนไปประมาณเกือบเกือบเต็มรอบเลยนะครับทีนี้นะครับเห็นเพื่อนๆผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับแนว นะครับแนวฟุตบาทนะครับวิ่งมาปุ๊บประมาณนี้นะครับก็จะเหนืออยู่พวงมาลัยนะครับนี่แนวเส้นนี้นะแนวเส้นนี้แนวเส้นนี้นะครับ วิ่งมาปุ๊บนะครับก็จะอยู่เหนือพวงมาลัยประมาณนี้นะอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะประมาณนี้อ่าประมาณนี้นะครับอ่า แนวเส้นที่แนวฟุตบาทที่วิ่งมาครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับก็จะมาใกล้ๆเฉียดพวงมาลัยราวๆสิบเอ็ดนาฬิกานะนะครับประมาณนี้นะอ่านี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ค้างไว้ก่อนครับค้างไว้นิดนึงนะนะครับค้างไว้ปุ๊บอ่าพอค้างไว้นะครับ พอพอเราดูว่านะครับตัวเรานะครับ จุดตัดนะครับระหว่าง ฟุตบาท กับหน้ารถนะครับจุดตัดกันครับสามเหลี่ยมตรงนี้นะตรงกับตัวเรานะครับอ่าเราก็หมุนพวงมาลัยนะครับ หมุนหมุนอ่าหมุนให้ล้อตรงนะครับ หมุนให้ล้อตรงมานะครับแล้วก็เดินหน้ามานิดนึงนะพอเดินหน้ามานิดนึงนะครับเราก็หมุนขวาครับนะครับหมุนขวานะครับหมุนขวาช่วงหมุนขวานี่นะครับก็หมุนประมาณเท่าที่หมุนเราไปทางฝั่งซ้ายนะครับก็คือประมาณประมาณครึ่งรอบประมาณนี้นะนะครับอ่าทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับ หมุนขวานะครับเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราหมุนขวาใช่ไหมครับเราก็ค้างไว้นะครับเราแล้วเราก็ไปดูนะครับกระจกมองข้างนะครับฝั่งซ้ายนะครับดูว่ารถเรานะครับขนานไหมนะครับ อ่าเราดูพอเราดูว่านะครับรถเราขนานกับฟุตบาทแล้วใช่ไหมครับเราก็คืนพวงมาลัยให้ตรงครับนะครับคืนพวงมาลัยให้ตรงครับค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนขึ้นมาครับปั๊บนะพอพวงมาลัยตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าเราก็ปล่อยไหลไปนิดนึงนะครับเพื่อเช็คว่า รถเรานะครับขนานกับฟุตบาทจริงๆไหมอ่าเมื่อขนานกับฟุตบาทจริงๆแล้วนะครับเราก็จอดได้เลยนะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราลงไปดูข้างนอกนะครับว่าเมื่อเราจอดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวลงไปดูกันครับ นี่นะครับเมื่อเรา วิ่งเลียบมานะครับปุ๊บนะครับวิ่งเลียบมาปุ๊บแล้วเราปาดเข้าซ้ายนะครับถ้าเรานั่งอยู่ในรถนะเราปาดเข้าซ้ายมาปุ๊บแล้วก็หมุนพวงมาลัยนะครับเข้ามาปุ๊บนะครับแล้วเราก็มาดูครับว่าฝั่งซ้ายมือนะครับ เราก็จะ จอดนะครับห่างจากฟุตบาทประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับคนสามารถเปิดประตูได้นะครับแล้วก็เปิดประตูแล้วก็ลงรถได้นะ ก็จะห่างประมาณประมาณฟุตสองฟุตเนี่ยประมาณนี้นะครับ สองฟุตสามฟุตนะประมาณนี้ครับ ก็ ตอนที่เราเลี้ยวเข้ามานะครับล้อเรานะครับก็จะเข้ามาล้อหน้าเราเนี่ยตอนที่เราเลี้ยวหมุนพวงมาลัยเนี่ยนะครับมันก็จะเฉียดฟุตบาทหน่อยนะครับแต่พอเราตีวงออกมาปุ๊บเนี่ยพอเรา รถเราขนาน ขนานกับฟุตบาทนะครับ เราก็จะมีช่องช่องว่างประมาณนี้นะนะครับแต่ตอนเลี้ยวนะครับล้อเราจะใกล้ฟุตบาทนะนะครับดังนั้นตอนที่ผมแจ้งว่าเออขอบฟุตบาทเนี้ยนะครับอยู่เหนือพวงมาลัยประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยล้อเราก็จะใกล้ฟุตบาทนะครับถ้าเรา ถ้าเราเลี้ยวมากเกินไปนะครับล้อเราก็จะไปเบียดฟุตบาทนะแต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเอออยากให้เบียดฟุตบาทมากกว่านี้เพื่อนๆก็ต้องจัดทรงนะนะครับเดินหน้าถอยหลังเข้าเข้าไปอีกทีนึงนะถ้าจะให้ทีเดียวเลียบฟุตบาทเนี่ยนะครับมันจะล้อแม็กเราก็จะไปเบียดฟุตบาทตอนที่เราเลี้ยวเข้ามานั่นเองนะครับดังนั้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคส่วนตัวผมนะครับเวลาผมวิ่งเข้าไปนะครับ ไปวิ่งเข้าไปปุ๊บแล้วเสียบนะครับแล้วก็เลียบเข้าฟุตบาทนะนะครับซึ่งวิธีการที่ผมใช้นะครับก็ใช้แนวของเส้นฟุตบาทนี่แหละครับ ตัวที่ยกพื้นขึ้นมานะครับอันนี้เป็นพื้นถนนนะครับแล้วก็ตัวที่ยกพื้นขึ้นมาเนี่ยนะครับอันนี้เป็นพื้นฟุตบาทนะครับส่วนตัวที่ยกมานี่นะครับ เราจะใช้เป็นแนวนะครับแนวฟุตบาทนะครับโดยที่ให้ให้เส้นนะครับพาดมาปึ๊บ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 มาแล้วก็ มาตกที่พวงมาลัยนะครับให้ห่างจากพวงมาลัยประมาณนี้นะประมาณนิดนึงเนี่ยครับประมาณนี้นะครับให้ให้ห่างจากพวงพวงมาลัยอยู่ราวๆชนราวๆกับ ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของพวงมาลัยนะครับให้วิ่งมาเฉียงประมาณนี้นะครับอ่าเฉียงกับพวงมาลัยนะครับให้เฉียงประมาณนี้นะนะครับให้เฉียงประมาณนี้นะครับประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาประมาณนี้นะช่วงนี้ครับก็ให้มีความห่างประมาณนี้นะครับอ่าถ้าใกล้มากเกินไปมันก็อ่าถ้าถ้ามันเฉียดพวงมาลัยมากเกินไปนะครับบางทีล้อแม็กอาจจะไปคู่ฟุตบาทได้นะครับก็ให้ห่างประมาณนี้ผมว่ากำลังพอดีครับอ่าก็เอาไว้เป็นแนวทางนะนะครับเพื่อนๆลองไปปรับดูแล้วกันเพราะว่ารถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นก็ วงเลี้ยวไม่เท่ากันการหมุนพวงมาลัยไม่เท่ากัน ด้านหน้าระยะห่างจากฐานล้อก็ไม่เท่ากันครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับซึ่งวิธีการกะระยะนะครับเมื่อเราวิ่งเข้ามานะครับเราหักซ้ายเข้ามาปุ๊บหมุนพวงมาลัยนะครับหมุนพวงมาลัยก็จะประมาณสักครึ่งรอบถึงเกือบหนึ่งรอบนะครับเราหมุนมาปุ๊บเราค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้แล้วก็ให้รถ ให้รถเนี่ยวิ่งตรงเข้าหาฟุตบาทนะครับเมื่อตรงหาฟุตบาทปุ๊บเราดูแล้วว่าเส้นตัดนะครับเส้น ฟุตบาทเนี่ยที่ที่พาดมานะครับ ตัดกับฝากระโปรงด้านหน้านะครับจะเป็นรูปสามเหลี่ยมพอดีนะนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเมื่อเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยตรงกับตัวเราปุ๊บเราก็คืนพวงมาลัยตรงครับนะครับพอคืนพวงมาลัยตรงได้แป๊บนึงครับเดินหน้าไปแป๊บเดียวนะเราก็หมุนขวาครับเพื่อดึงรถนะครับออกมาจากฟุตบาทนะครับคือตอนนี้ตอนนี้เราหันหน้าเข้าฟุตบาทใช่ไหมครับพอหันหน้าเข้าฟุตบาทเราคือล้อตรงพอคืนล้อตรงเนี่ยนะครับ รถเราก็ยังเฉียงอยู่กับฟุตบาทอยู่นะนะครับรถเรายังเฉียงอยู่รถรถเรายังไม่ขนานนะครับดังนั้นเราต้องดึงพวงมาลัยนะครับไปทางขวานะเพื่อดึงเพื่อดึงหน้ารถเนี่ยออกมาจากฟุตบาทนะครับ พออพอเราพอเรา ดึงขวานะครับหมุนพวงมาลัยทางขวานะครับดึงหน้ารถออกมาจากฟุตบาทนะครับรถเราก็จะเข้าไปเฉียดฟุตบาทอย่างนี้นะครับปึ๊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 บนะครับเมื่อเฉียดฟุตบาทเนี่ยเราก็ชะลอนะครับชะลอเพื่อนๆชะลอนะครับแล้วก็ดูกระจกมองข้างนะครับค่อยๆปล่อยรถไหลไปช้าๆนะครับแล้วเราก็ดูว่า ฟุตบาทกับตัวถังรถเราขนานกันหรือยังนะครับเมื่อขนานเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่าเราก็เมื่อตอนนี้เราหมุนไปทางขวาใช่ไหมครับเราก็ดึงกลับมาล้อตรงปุ๊บอ่าพอล้อตรงเรียบร้อยแล้วเราก็สังเกตอีกรอบหนึ่งว่า ตัวถังเราขนานกับฟุตบาทจริงๆไหมเมื่อเราดูแล้วว่าขนานปุ๊บอ่ะเราก็จอดนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเอ้ย มันยังเข้าไปได้อีกนิดนึงนะนะครับบางทีด้านขวาถนนมันแคบนะครับหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับหรือว่าอาจจะมีรถจอดหรือมีรถวิ่งสวนไปสวนมาถ้าเราชิดฝั่งซ้ายเข้าได้อีกนิดนึงถนนมันก็จะโล่งมากขึ้นทำให้คนที่เขาวิ่งสวนไปสวนมามันก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับเราก็ ทำการนะครับ จัดทรงแล้วกันนะครับส่วนวิธีจัดทรงนะครับเพื่อนๆสามารถดูได้ตรงนี้นะนะครับเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับเมื่อเราจัดทรงเรียบร้อยแล้วครับเดินหน้า ถอยหลังปุ๊บเข้าไปเบียดฟุตบาทได้ประมาณที่เราต้องการปุ๊บเราก็จอดรถลงไปทำธุระของเราได้เลยนะครับอ่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะลองนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการจอดเทียบฟุตบาทนะครับโดยที่เราวิ่งมาปุ๊บแล้วเสียบเข้านะครับเสียบเข้าแล้วก็หักพวงมาลัยออกมานะครับให้รถเลียบเข้าไปเทียบฟุตบาทได้พอดีนะครับอ่าก็เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับเวลาผมไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับไปเจอสถานที่ต่างๆนะครับที่เราจะจอดนะครับแล้วเราจอดเทียบฟุตบาทปุ๊บเข้าไปปุ๊บอ่านะครับเรามีวิธีการกะนะครับโดยการใช้เส้นนะครับเส้นฟุตบาทนี่นะครับที่เป็นขอบที่ยกขึ้นมานะครับกะระยะให้พาดมาอยู่ในพวงมาลัยราวๆสิบเอ็ดนาฬิกานะครับให้อยู่ในราวๆสิบเอ็ดนาฬิกานะครับโดยที่เราหมุนไปแล้วก็หมุนกลับนะครับอ่านะครับเป็นการตีวงเพื่อให้รถเราเข้าไปเลียบฟุตบาทได้อย่างแนบเนียนและใกล้ชิดที่สุดนะครับโดยที่ล้อแม็กเรานะครับไม่ไปครูดฟุตบาทนะนะครับก็เอามาแบ่งปันให้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ได้ลองได้รู้ได้ทราบไว้เป็นประสบการณ์นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ